มื้อเช้าในประเทศญี่ปุ่นค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไข่เจียว ตอกไข่ลงไป หนึ่งฟอง สองฟอง อุปกรณ์ค่ะ ซอสโชยุ หยอดลงไป คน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  ต่อไปนะคะ เราก็จะหยิบพริกค่ะ เป็นพริกแช่แข็งนะคะ เป็นไกลมา ไม่ต้องใช้มีด หั่นไปเลย ล้างพริกนิดนึง แล้วก็ตัดไปเลยค่ะ ชึบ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  ใส่ลงไป ไข่เจียวใส่พริกนี่คืออร่อยสุดแล้วบอกเลย แล้วก็ตัดตัดตัดลงไปค่ะ คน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  เปิดไฟ น้ำมันค่ะ น้ำมัน เปิดเครื่องดูดอากาศ เทลงไป โอ้โห หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กลับด้าน หยิบจาน เทไข่ลง ต่อไปก็ล้างกระทะค่ะ นี่ก็มื้อเช้านะคะ ตื่นมาก็ยังไม่ทันอาบน้ำไม่ทำอะไรนะ ทำกับข้าวกินก่อนเลย หิวมาก <laughs> ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวที่นี่หุงแล้วก็ต้องคนคลุกข้าวหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะไม่ไม่สวยนะคะ แล้วก็หยิบซุปมิโซะที่ขาดไม่ได้เลย ต้องมีทุกมื้อนะซุปมิโซะนะ ฉีกซอง บีบ กดน้ำร้อน ตั้งโต๊ะค่ะ ไข่เจียวข้าว ซุปมิโซะ ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง สะเดาค่ะ อ่ะ น้ำชา น้ำพริกนะคะ แล้วก็สะเดา เรามาต้มสะเดากัน ได้มาจากเมืองไทยเลยนะ ส่งตรงมาจากประเทศไทยเลยค่ะหนึ่งปีมีให้ทานแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ล้ำค่ามากนะคะ ผักชนิดนี้ ไม่ได้หาทานกันง่ายๆนะคะ เปิดน้ำใส่ไปเลย น้ำที่ญี่ปุ่นนะ น้ำก๊อกแบบนี้สามารถทานได้เลยนะคะ สะอาดมาก สดชื่นมากเลยแหละ เพราะเป็นน้ำแร่นะคะ เข้าห้องน้ำแป๊บนึง ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็มาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ หน้าสดไปเลยจ้า ใช้สบู่เบนเน็ตล้างหน้านะคะทุกคน เด็ดสุดก็สบู่เบนเน็ตนี่แหละ หน้าใสไร้สิวจ้า จัดทรงผมนิดนึง สงสัยน้ำเดือดแล้วแหละ ไปดูสะเดากัน ว้าว คือกลิ่นขมตีขึ้นหน้าเลยนะ <laughs> น่าทานมาก หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ว้าว วันนี้จะเป็นไข่เจียว สะเดาน้ำพริกปลาย่างนะคะ มาทานกัน แล้วก็หน้าสดไปเลยนะคะวันนี้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องจิบชานะคะ ชาที่ญี่ปุ่นคือรสชาติไม่หวานอะไรเลยนะ สดชื่น นี่ น้ำพริกปลาย่างจ้า ส่งตรงจากประเทศไทยเหมือนกัน อร่อยค่ะ อร่อย สดสุดมิโซะไปหน่อยนึง อ่ะ น้ำพริก ตักไข่มา ไข่เจียวลงไป พากไปก็น้ำลายไหลไปนะ สะเดาจ้า เด็ดลงไป เด็ดเข้าไป ใส่ไปอีกเยอะๆ อืม ก็ตักเข้าปากไปเลย โอ้โห มื้อนี้เนี่ยแบบสุดยอด หาทานที่ภัตตาคารไหนก็ไม่ได้นะคะ สะเดานะคะ ล้ำค่าจริงๆ บอกเลย อาหารมื้อนี้ เหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ อืม เด็ดเข้าไป สะเดาเนี่ยแบบไม่ขมมากนะ กำลังพอดีนะ อืม เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำเป็นน้ำพริกน้ำหวานนะ น้ำปลาหวานเนาะ น้ำปลาหวานกินกับสะเดา โอ้โห แซ่บจ้า วันนี้กินกับน้ำพริกปลาย่างไปก่อน อืม จัดไปอีกคำใหญ่ๆ อืม สุดจริงบอกเลย ข้าวไข่เจียวสะเดาน้ำพริกปลาย่างนี่คือเด็ดสุดนะคะทุกคน อืม เติมพลังเสร็จแล้วก็นั่งตัดคลิปแล้วเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำละ ทำคลิปต่อนะคะ พากไปก็คือน้ำลายไปเหมือนเดิม <laughs> อืมสะเดาคือแบบสดสดเวอร์ นี่คือมาตั้งหลายวันเป็นอาทิตย์แล้วนะ แช่ไว้ในตู้เย็น เอาออกมาทานก็คือยังสดเหมือนเดิมอะ คือเลิศ อร่อยมากสุดคำบรรยาย ตามด้วยซุปมิโซะ สดเข้าไปจ้ะสดเข้าไป ร้อนๆข้าวเช้า ชื่นใจ จิบชาหน่อยนึง สังเกตดูนะคะ จานถ้วยจะเป็นรูปแมวหมดเลยนะ ชอบแมวมาก น้ำพริกปลาย่างคือแซ่บเวอร์ ทำขายดีไหมเนาะ ใครอยากกินน้ำพริกปลาย่างบ้างคะ สะเดานี่คือแบบ เด็ดเข้าไป เป็นยาบำรุงร่างกายอย่างดีเลยนะคะสะเดา ชอบมากคิดถึงยายแหละ ยายชอบทำสะเดากินนะ ยายทำน้ำพริกปลาย่างคือแซ่บมาก น้ำพริกปลาหวานเนาะ ไปค่ะ ปิดด้วยมิโซะ แล้วก็ชา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย